ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นปีที่ทั่วโลกจับตามองประเทศลาวมากที่สุด หลังจากมีการเปิดตัวอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ที่ล้ำสมัยและทรงพลังภายใต้โครงการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารของรัฐบาลกลาง ซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับหลายประเทศในอาเซียนและนานาชาติ เพราะลาวไม่เคยเปิดเผยขีดความสามารถทางด้านนี้มาก่อน การเปิดตัวในครั้งนี้ถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ลาวต้องการแสดงศักยภาพของตนบนเวทีโลก ทั้งในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศและความมั่นคงระดับภูมิภาค หนึ่งในไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ รถถังรุ่น Thunder ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาโดยวิศวกรลาวร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากจีนและรัสเซีย รถถังรุ่นนี้มีระบบควบคุมอัตโนมัติด้วย เอ ไอ ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถตรวจจับ เป้าหมายและยิงได้อย่างแม่นยำโดยใช้เวลาน้อยกว่า สาม วินาทีตัวถังทำจากวัสดุผสมเกราะนาโนที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทานสูง สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีได้จากลำกล้องโดยตรง ทำให้เป็นรถถังที่มีทั้งพลังการยิงและความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า นอกจากรถถังแล้วโดรนรุ่น Sky เอช เอ ดับเบิลยู เค ห้า ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สร้างความฮือฮา โดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการลาดตระเวนและการโจมตีในพื้นที่ห่างไกล สามารถบินต่อเนื่องได้ยาวนานถึง สิบห้า ชั่วโมง โดยมีระบบกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายระยะไกลที่สามารถทำงานได้แม้ในเวลากลางคืนหรือท่ามกลางหมอกหนา ความพิเศษของรุ่นติดอาวุธคือสามารถบรรทุกขีปนาวุธจู่โจมระยะไกลได้ ทำให้ลาวสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว อาวุธอีกชนิดที่ถูกพูดถึงคือ ขีปนาวุธ Dragon Fire X ซึ่งเป็นระบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์ลาวและผู้เชี่ยวชาญจากเอเชียตะวันออก ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีแบบ เอ ไอ ที่สามารถปรับเส้นทางได้อัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงการสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู หัวรบของขีปนาวุธนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบ ทั้งระเบิดแรงสูงและหัวรบแบบ อี เอ็ม พี ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์และสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้ภายในไม่กี่วินาที การเปิดตัวอาวุธเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ใหม่ของลาวที่มุ่งยกระดับประเทศให้มีศักยภาพทางทหารทัดเทียมประเทศมหาอำนาจในภูมิภาค ไม่เพียงเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเพื่อสร้างสมดุลและอิทธิพลในอาเซียน การพัฒนาดังกล่าวยังช่วยผลักดันเศรษฐกิจภายในประเทศด้วย เพราะอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธสมัยใหม่ต้องอาศัยเทคโนโลยี การจ้างงานและการฝึกฝนบุคลากรจำนวนมาก ลาวในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่เพียงประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกต่อไป แต่ได้ก้าวเข้าสู่เวทีโลกในฐานะ ผู้พัฒนาเทคโนโลยีทางทหารรุ่นใหม่ ที่โลกต้องหันมามองด้วยความสนใจ เพราะสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นในการพัฒนาและการปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างแท้จริง